สวัสดีครับ พบกับ Channel ครัวสัตวบาลนะครับ วันนี้มาในเมนูลาบไส้อ่อนหมูนะครับ พร้อมแล้วทำกันเลยครับ ทำการหั่นหอมแดงนะครับ หั่นตามชอบนะครับ ต่อด้วยใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดนี่เพิ่มความหอมนะครับ หั่นมะนาวครับ ตามด้วยต้นหอมผักชีฝรั่งครับ ใบสะระแหน่นะครับ เพิ่มความหอมเหมือนกันครับ ทำการซอยไส้หมูนะครับ ไส้หมูที่เราต้มไว้แล้วนะครับ ต้มใส่เกลือแล้วก็ใส่ใบมะกรูดตะไคร้นะครับ ดับกลิ่นคาวนะครับ ไส้หมูครับ ใบมะกรูดซอยครับ หอมซอยครับ พริกป่นครับ ข้าวคั่ว มะนาวครับ บีบลงไป น้ำปลาครับ ค่อยๆเติมนะครับ ผงชูรสครับ คนให้เข้ากันดีนะครับ หอมซอยที่เราเตรียมไว้นะครับ ใบสะระแหน่ครับ คนให้เข้ากันครับ จัดจานลงเสิร์ฟครับ น่ารับประทานมากครับ ไส้อ่อนหมูลาบนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ กับครัวสัตบาล ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ